สวัสดีครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์แซ่เฮียบนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงทำเลที่ตั้งอีกแล้วนะครับว่าถ้าบ้านเดี่ยวนะครับอยู่ใกล้ถนนใหญ่เกินไปหรือว่าอยู่ติดถนนใหญ่เกินไปจะมีลักษณะแบบไหนตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็จะบอกถึงเหตุผลลักษณะที่มาวิธีการแก้ให้ฟังกันนะครับโดยปกติแล้วนะครับว่าบ้านเดี่ยวนะครับอยู่ใกล้กับถนนใหญ่แล้วถ้ามองมุมมองเหตุผลทั่วไปนะครับ1มีความสะดวกนะครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับว่าสัญจรอะไรไปมายังไงนะครับสะดวกแน่นอนนะครับแต่ถามว่าถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งในทางกลับกันนะครับว่าถ้าเราอยู่ใกล้ถนนใหญ่มากเกินไปหรือว่าอยู่ในพื้นที่ของชุมชนมีพื้นที่ค่อนข้างจะแออัดนะครับ1ความส่วนตัวไม่มีเลยนะครับแน่นอนนะครับว่ารถลานะครับขับสัญจรอยู่ตลอดเวลาถามว่าตลอดเวลาหรือเปล่าอาจจะไม่ตลอดเวลาแต่ส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เราควรจะนอนหรือว่าควรหลับหรือพักผ่อนนะครับแน่นอนว่าความส่วนตัวแทบจะไม่มีนะครับเหมาะสำหรับแนะนำเป็นทำกิจการด้วยแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนด้วยนะแต่ถามว่าถ้าบ้านเดี่ยวอย่างเดียวล่ะในที่เนี้ยถนนที่ตัดผ่านมาเนี่ยถ้าบ้านเรานะครับอยู่ใกล้กับถนนมากเกินไปรถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยถามว่ามีลมมีแรงปะทะหรือเปล่ามีนะครับแต่ถามว่าแรงปะทะของถนนตรงเนี้ยเราจะมองได้2แบบคือถนนตรงเนี้ยที่เข้ามาบ้านเราอ่ะอยู่ห่างกับตัวถนนมากน้อยแค่ไหนถ้าห่างค่อนข้างมีระยะช่วงนะครับตรงเนี้ยโอเคเริ่มสบายใจได้แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นที่ทางลมที่เป็นแรงปะทะไม่ได้หนักหนามากนะครับถ้าถามว่าถ้าอยู่ใกล้เกินไป1แน่นอนว่ามีผลต่อเรื่องสุขภาพของคนที่อยู่บ้านหลังนี้แน่นอนนะครับอย่างที่2นะครับถ้ามองในมุมมองนะครับจะเรียกว่าเป็นสันมังกรนะครับสันมังกรคืออะไรคิดว่าบ้านตรงเนี้ยบ้านเราอยู่ตั้งเป็นทำเลครับเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็อยู่ใกล้กับถนนแล้วสันมังกรในที่เนี้ยคือนึกง่ายๆคือเป็นตัวยูนะครับสันมังกรก็คือสันหลังของมังกรนั่นเองรถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเวลาขับผ่านไปแล้วโค้งเข้าหาตรงเนี้ยแรงปะทะของเราโดนสันมังกรเต็มๆตรงเนี้ยถามว่าแน่นอน1จะขัดเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องเงินที่ต้องเสียแล้วก็ต้องจ่ายโดยใช้เหตุอันที่2คือเรื่องสุขภาพที่ต้องตามมาเต็มๆเลยนะครับตรงเนี้ยก็ไม่แนะนำแล้วถามว่าตรงเนี้ยมีผลฝั่งไหนนะครับว่ารถที่ผ่านมาจะปะทะฝั่งด้านซ้ายหรือฝั่งด้านขวาตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าทำเลของบ้านที่ตั้งเลยครับว่าถ้าฝั่งด้านซ้ายที่ปะทะมานะครับเป็นตำแหน่งของผู้ชายตำแหน่งที่ปะทะมาเป็นของผู้หญิงด้านขวานะครับจะเป็นของผู้หญิงตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นทางสามแพร่งย่อยๆหรือว่าแรงปะทะของรถที่ผ่านมานั่นเองเพราะเนื่องจากเหตุผลที่ว่าอยู่ใกล้กับถนนใหญ่มากเกินไปแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าถ้าตรงเนี้ยเปลี่ยนจากตัวสันมังกรนะครับกลายเป็นท้องมังกรบ้างถ้าท้องมังกรในที่เนี้ยเราจะเปลี่ยนจากตัว U ในที่เนี้ยเป็นตัว N ล่ะถ้าตัว N ในที่เนี้ยเราจะมองว่าท้องมังกรเวลารถขับผ่านมาตรงเนี้ยเขาจะอ้อมของเรานิดหนึ่งแต่ว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวท้องของมังกรคือท้องรับทรัพย์ตรงเนี้ยแนะนำเลยว่าอาจจะเป็นผลดีบ้างเป็นผลดีส่วนของเรื่องทรัพย์แต่ว่าเรื่องสุขภาพก็ยังไม่โอเคเพราะว่า1ยังมีแรงปะทะของตัวรถที่พุ่งผ่านเข้ามาถามว่าตรงเนี้ยถ้าทำธุรกิจอย่างเดียวแนะนำแต่ว่าถ้าเป็น อยู่ด้วยเป็นอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งด้วยไม่แนะนำนะครับอยู่ด้วยทำธุรกิจด้วยตรงนี้ก็ไม่แนะนำแนะนำอย่างเดียวก็คือทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็เรามีที่นอนอีกที่หนึ่งตรงเนี้ยจะดีกว่าถามว่ามีวิธีแก้หรือเปล่าสำหรับคนที่นอนหรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่ว่าต้องการใช้ตรงเนี้ยเป็นที่อยู่อาศัยนะครับหลักๆเลยง่ายๆเลยก็คือ 1 มีแรงปะทะต้องใช้น้ำเป็นตัวแก้ตรงเนี้ยถามว่าเกือบทุกคลิปง่ายๆเบสิกหาแหล่งน้ำก็คือโอ่งมังกรนะครับความสูงประมาณ80เซนเลี้ยงปลาหางนกยูงตรงนี้ตัวส่วนแรกนะครับส่วนที่2คือเป็นกระจกสิงคาบดาบหรือว่ากระจกแปดเหลี่ยมกระจกปากัวนะครับหันไปทางฝั่งรถที่เข้ามาปะทะเรานะครับจะติดฝั่งสมมติว่าถ้ารถพุ่งมาจากด้านขวานะครับก็คือให้เราติดกระจกเนี่ยไปทางด้านขวาของบ้านหรือไม่ก็ถ้ามันดูแล้วมุมปะทะแรงไปหน่อยนะครับก็ติดส่วนหน้าของบ้านก็ได้นะครับแต่ถามว่าตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนหนึ่งนะครับว่าศาสตร์ตรงเนี้ยเป็นศาสตร์ของความเชื่ออยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่าเพราะตรงเนี้ยเป็นศาสตร์ของความเชื่อของคนจีนเขามีประเพณีว่าแบบนี้วิธีการแก้อย่างนี้เคล็ดอย่างนี้อาจารย์ก็มีหน้าที่ก็คือเป็นคนนำเสนออีกด้านหรือว่าอีกมุมมองหนึ่งให้ฟังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถามว่าตรงเนี้ยศาสตร์ตัวเนี้ยเราแก้อย่างอื่นได้หรือเปล่าถ้าง่ายๆคือแรงปะทะของลมตัวเนี้ยเราแก้จากลมปะทะของรถนะครับเนื่องจากถนนอยู่ใกล้เกินไปเมื่อกี้ยกตัวอย่างคือรถพุ่งมาจากด้านขวาเราใช้กระจกได้แล้วมีทางแก้อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ต้นไม้มาแก้นะครับถามว่าต้นไม้ตัวเนี้ยแนะนำเป็นต้นไม้สูงประมาณหนึ่งแต่ไม่แนะนำให้ต้นไม้ตัวเนี้ยสูงกว่าตัวบ้านเราแนะนำเป็นไม้มงคลนะครับอย่างเช่นต้นทับทิมหรือว่าต้นโบตันหรือว่าต้นไม้มงคลของจีนยังไงก็แล้วแต่อาจจะเป็นไผ่ก็ได้ไผ่น้ำเต้าหรือว่าต้นไม้อย่างอื่นก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำต้นที่ทรงสูงเกินไปตรงเนี้ยความเชื่อของจีนต้นไม้มงคลยังไงก็แล้วแต่จะช่วยเรื่องรับแรงปะทะนะครับส่วนหนึ่งแต่ถามว่าถ้าไม่มีไม้มงคลของจีนเป็นต้นอื่นได้หรือเปล่าจะเป็นไม้มงคลของไทยก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้ามีต้นไม้มงคลของไทยแนะนำเอาง่ายๆต้นที่ชื่อมงคลยังไงก็ได้เป็นไม้ดอกไม้ประดับยังไงก็ได้นะครับตั้งส่วนที่รถจะมาปะทะแต่ต้นไม้ตัวเนี้ยแนะนำคือไม่ควรสูงเกินกว่าตัวบ้านของเรานะครับต้องสร้างแล้วก็ปลูกกระถางแยกเอาไว้อยู่ภายในบริเวณบ้านก็ได้หรือว่านอกบริเวณรั้วก็ได้ตรงเนี้ยได้หมดแต่เท่าที่แนะนำก็คือห้ามสูงกว่าตัวบ้านเรานั่นเองนะครับตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งในการแก้เคล็ดนะครับแต่ว่าถ้าแก้เบสิกง่ายคือหาแหล่งน้ำมาตั้งส่วนด้านหน้าเนี่ยง่ายสุดแล้วครับถ้าต้องการอยากจะทราบข่าวสารดีๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์กันด้วยนะครับก็ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยสามารถสอบถามอาจารย์กันเบื้องต้นได้เลยนะครับ2คำถามตามที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างใต้นี้เลยนะครับหรือไม่ก็ถ้าต้องการอยากจะเชิญอาจารย์กันไปดูเคสจริงสถานที่จริงนะครับที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะครับก็ลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะครับเบอร์ข้างใต้นี้เช่นกันนะครับขอบคุณมากครับ